เอ้ย มันขึ้น มันหล่นออกเองเลยวะ ขามา อีหนูนี่ คนละเต้นหัวใจ ดูหนัก เอ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเราจะไปป้อนนมนะคะ ช่วงบรรยากาศตอนสายๆนี้นะคะ เราจะไปป้อนนมแพะกัน อันนี้นะคะ แพะเด็กๆของเราป้อนนมเยอะเลยนะคะ บางตัวก็มีแม่นะคะ มีแม่ แต่ทีนี้เห็นตัวอื่นกินมันก็อยากกินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แต่ว่าจะวุ่นวายหน่อยนะคะ เพราะว่าป้อนคนเดียวนะคะ มาแล้วนะคะ มาแล้ว เด็กป้อนนมมาแล้ว แล้ว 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 มา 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 มาเด้อ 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 ไปทางไหนล่ะ มาป้อนนมเร็วๆ เอ้ย นี่ออกมาตัวเดียวนะคะ ตอนนี้ออกมาตัวเดียว มาเด้อ มาเด้อ ออกมาเด้อ มากินนม
ตอนนี้กินนมเสร็จนะครับ จะกลับคอกแล้วครับ ไปแล้วครับ เขาจะกลับคอกเขาแล้วครับ ถึงคอกแล้ว